สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในช่องพ่อแอน
ไม่ได้ยินนะจ๊ะ
หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะครับ เห็นหมอม้าบอกว่า วันนี้หมอม้าจะมาหาเราด้วย
ยิ้มหน่อยแล้วทุกคน
ไม่รู้ว่าจะเอาของพิเศษพิเศษอะไรมาบ้างนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเบอร์
เฮ้ยมามามาเร็ว
ยิ้มมาแล้วเปิดประตูให้มามายิ้มไหม
เต้
มามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
จ้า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 
ับ
แม่ครับสวัสดีครับป๊าป๊าครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ ดูสิ วันนี้ป๊าป๊าป๊าหมาเอาอะไรมาให้
มาพี่มา มาดูกัน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละพอดไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ไม่รื้อของอย่างนี้ ไม่รื้อของอย่างนี้ลูกทำดีๆทำดีๆ
ดูดูว่าหมามาซุกอะไรหรือเปล่า
เก็บมาเลยเก็บมาเลยไม่ทุกไม่ทุกเลยเริ่มหันไปหากล้องแล้วทางนู้นแล้วด้านไหนเขามาดูอะไรอย่างเงี้ยเก็บลกไปหมดเลยเอามาดูดีๆมาดูดีๆลูกมา
เอากุลิน โอ้โห
มา unbox กันว่า
ในนี้มีอะไรด้วย ว้าว มีของใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกัน ว้าวพอลินมี iPad ใหม่
บอกไม่ยินนะไม่ยินเลย
อะไรจ๊ะอะไร
เป็นเครื่องปั่น
อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่อง
ไม่ไม่แบบอันนี้เองนะ
เรามาดูกันเป็นเครื่องปั่นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวทีละอย่าง
เหมือนเหมือนเฮียเคยกินเลย
เครื่องปั่นน้ำแข็งลูก เครื่องใส่น้ำแข็ง
ว้าว
ว้าว
อันนี้เรียกเครื่องใส่น้ำแข็ง
ไหน
โอ้ยป๊าป๊าต้องคอยตามเก็บเสื้อผ้าหนูไปเก็บกันเลยลูก
โอ้ ย อันนี้มีสไปเดอร์แมนด้วยนะคะ เป็นรองเท้าบูทสไปเดอร์แมนที่หมามาซื้อให้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นแล้วก็บิดไปก่อน
อันนี้อะไร อ่ะอ่ะอ่ะไหนหันไปบอกพี่แก้มดิอันนี้อะไร
ว้าว
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อัน
มี
ลูก
นี้เรียกอะไร
อันนี้ด้วย
เรียกว่าอันนี้อะไร
เอ๊ะ
จัมโบ้อะไร
Jumbo Bead
Jumbo bead อ่ะแล้วรอบนี้เราจะมีอะไรเว้ยหลุดแล้ว
เราจะจะไป
ว้าว
ฝาหลุด
ว้าวเรามี Jumbo Bead Baby ด้วยครับ
อันนี้เป็นอะไร อันนี้ baby bead ลูก
แต่ไอ้ปลา
เบบี้บี
baby water bead
ได้ไหมจ๊ะไอ้ปลาแต่ไอ้ไหนได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะ ต่อไปเรามารีวิวของอันนี้ ชุดอะไร PPE มามาซื้อมาอะไรอะไรอีกอ่ะอ่ะโชว์โชว์แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมารีวิวอะไรกัน
ไอ้ของเรา ว้าว
ค่อยๆทีละอย่าง
แล้วอันนี้อันนี้ได้ไหม
ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีค่ะ
อ๋อ
โอ้
อันนี้ อันนี้ของมาม้านี่ของมาม้า
อ๋อ อันนี้กันไฟไหม้ดีเหมือนกันนะคะ
กันไฟไหม้ใช่แล้วมีอะไรอีก
ถ้าเกิดว่าไฟไหม้เราก็เอาไปหุ้มที่นั่น
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
ว้าวยังมีแก้วอีกแล้วก็มีที่แคะฟันด้วยนะครับ
อันนี้เป็นอะไร
ไม้
มาที่แคะฟันครับ
ที่ขัดฟันของเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แกะให้หน่อย
เอาแล้วขอบคุณครับหรือยังเนี่ยซื้อของมาให้เยอะแยะเลย
เอาป๊าป๊า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพอดีขอบคุณค่ะหรือยังคะ
ครับผมขอบคุณหรือยังลูก
ตัด
ขอบคุณจ้ะ
ตับดูตับตับดูตับ
มามา
ขอบคุณจ้า
มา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 วันนี้เราทำของชะเยะไปเลย
อ่ะแล้ววันนี้ เดี๋ยวอันแรกก่อน
ไปเลยแม่
เราจะรีวิวอะไรกันของเด็กคนนี้
ไม่น้ำแบบนี้เลย
Jumbo Bead ครับเป็น
น้ำเลย
อันนี้ Jumbo bead กับอะไรครับ
จัมโบ้ เป็นเป็น baby bead ครับ
Baby Water Bead นะโอเค
baby waterbead ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดี ไหม
ดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดไป
เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ ฟันเฟิร์สหายแล้วสองซี่
ไหนขอดูหน่อยสิ
ยาย
ว้าย โอเค วันนี้จะมาเล่นอะไรครับ
Jumbo bead ครับ มี baby waterbead ด้วยนะคะ
โอเค จะมาเปรียบเทียบกันใช่ไหม
ใช่ครับว่ามันจะใหญ่หรือว่าเล็กประมาณไหนนะคะ
โอ เคครับ อ่ะ
ครับเราได้แกะทั้งสองอันนะคะ
อือหือ
มาไว้ด้วยกันเลยนะคะนี่ครับ
ของพอดเป็นอะไรครับ
ของพอดเป็น baby waterbead นะคะ
เอาวีเป็นบีด
เป็นอะไรนะจำอะไรนะ
เป็นบีด
จำอะไรนะลูก
ตำโต้
Jumbo
บีด
Jumbo bead ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะแล้วใครจะใส่ก่อน
อันนี้นะครับ
ใครจะใส่ก่อน
อันนี้มีเฉลี่ยนะครับ 40 เม็ดนะคะ
ของน้องพลินมีสี่สิบเม็ด
ส่วนอันนี้ตะลึงมากกว่าครับ มี 5,000ถึง6,000 เม็ดนะครับ
โอ้โหทั้งใช่เหรอ โอเค โอเค โอเค
ใช่ครับ
อ่าใครจะใส่ก่อนครับ
พอคิดว่าพอจะไม่ใส่หมดเพราะว่าเดี๋ยวพอจะเอาเก็บไว้เผื่อจะมีอันต่อไปพอจะได้เอามาเล่นนะคะเผื่อ
ได้เลย
เผื่อเราจะมีคลิปเล่นไปสระน้ำไปอะไรแบบนี้นะคะ
โอเค อ่ะ ลองใส่เลยครับ
นี่ค่ะพอใส่
อ่ะเดี๋ยวของเฮียก่อนน้อง Pauline แป๊บนึงของเฮียก่อน
โอ้โห
ออลินก็ใส่เลยใส่พร้อมกันเลย
ว้า
โอ้
ว
ไหนดูสิ
นี่ของ
ไหนดูสิ
จะนำอย่างหมด
ไหนไหนดูที่
เลย
ไหนชุดนอนเปียกหมดแล้ว <laughs> ลินบอกลินบอกชุดนอนเปียกหมดแล้วไหนของเฮีย
ว้าว
ของเฮียเป็นยังไง baby ใช่ไหมลูก อ่า
ว้าว
กับจัมโบ้
อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Jumbo waterbead กับ Baby waterbead มันจะได้เติบโตแค่ไหนในเมื่อเราแช่ไว้ 12 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนะคะแล้วเราจะไปจบคลิปที่ 24 ชั่วโมงนะคะ
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเนาะโอเค
แล้วต่อครับ ปุ๊บตอนนี้ครับเราก็ผ่านไปเกือบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วเราจะให้ดูนะครับว่าเม็ด Jumbo bead จะใหญ่ขึ้นแค่ไหนครับ
ไหนคะ
นี่ครับ อันนี้เม็ด Jumbo bead กับ
อู้
baby bead นะครับ
ไหนอันไหนเม็ดไหนเป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นเม็ด Jumbo bead ครับ อันนี้เป็น
Baby B
เม็ด baby bead เอ้ย baby bead ครับ
นี่นะคะ
ไหนคะ ไหนไหนตอนแรกมันเป็นยังไง
ตอนเท่าเดิม
ตอนแรกมันขนาดไหน โอ้ มันใหญ่ขึ้นเยอะเลย น่าเล่นมากเลย
ตอนแรกขนาดนี้เอง คือแบบเล็กมากแล้วพอมันนี่มันโตมาก
เฉลี่ยเยอะมากครับ 5,000ถึง6,000 เม็ดเลยครับ
อืม
นี่ยังไม่หมดนะคะ เนี่ย คือมันเราเทไปแค่ครึ่งเดียวนี่คือเยอะมากเลยตอนนี้
ไหนดูสิคะ โอ้โห ใส่ใส่สีแบบน่ารักมากใช่ไหมคะพลีนน่ารักไหมคะพลีนพลีนชอบไหม
เจ๊เจ๊ลองจับอันนี้ดูสิ
อ่า แล้วส่วนอันนี้เป็นอะไรครับพอด
ส่วนอันนี้เป็น Jumbo bead ครับ
ไหนดูซิมันต่างกันเยอะไหม
เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
ต่างกันเยอะเลยครับ บางบางอันก็แตกด้วย
นี่
อ๋อ ตอนแรกจากอันนี้นะ
ใหญ่มาถึงอันนี้
จากเท่านี้นะ
จริงๆแล้วมันสามารถ
เลย
ไหนใหญ่ไหนพอโชว์สิครับ
ใหญ่กว่านี้ได้ด้วยนะครับ
พอโชว์สิครับ
นี่ครับ
ว้าว
ท่านผู้ชมครับจริง
อะไรนะพลินบอกว่าอะไรนะ
ๆแล้วมันสามารถใหญ่กว่านี้ได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราว่ามือพลินหายไปไหน
มือพลินหายไปไหน
นี่พลินลองเอาลงดู นี่หายไปแล้ว เยอะ นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Baby Celeb นะคะ ไปตาม IG ได้นะคะ
โอเคค่ะ
อ๋ออันนี้
Jumbo Bead หรือว่า Baby Bead ไปทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างได้นะครับ อย่างเช่นทายสีหาของนะครับแล้ว
นี่ เราสามารถเอาลงไปแล้วก็หาของว่ามันอยู่ตรงไหนอะพลินตักหรือ
ใช่ครับแล้ว ใช่ ใช่ครับแบบนี้
ไหนเอายูนิคอร์นใส่เข้าไปสิลูก
แล้วแล้ว
อ่านี่ไง
อ๋ออะไรไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
พอเว แล้วพอเวลาเราจับเยอะๆมันมันก็แบบมันทำเหมือนมันนุ่มมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
นี่มันมีความแบบเป็นบี
ดื๋อๆใช่ไหม
ดื้อๆครับดื้อๆ
อะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ให้ดูนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบดีๆอย่างนี้เลย อันนี้คือลูกใหญ่มากนะคะ จากตอนแรกลูกแค่ประมาณนี้เองนะ
อื
ห้ามชมครับจริงๆแล้วมันสามารถใหญ่มากกว่านั้นได้
มอือฮึ นี่เราแช่ไว้คืนหนึ่งเนาะ
แช่ได้ต่อนะคะ จริงๆแล้ว
อือฮึไหนพอลินโชว์สิคะ
ลินโชว์เอามาหน่อยโชว์หน่อยค่ะ
ไหนดูสิไหนของพอลินอยู่ไหน
ลูกนี้ยังไม่ค่อยได้เจริญเติบโตนะครับ
เม็ดหนึ่ง
อะได้เม็ดหนึ่ง
ผมผมได้เจออันนี้แล้วครับ ได้เจอไดโนเสาร์คอยาว
อืมเอาซ่อนไว้ในออบีทใช่ไหมเขาเรียกออบีทด้วยรู้ป่ะอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ
ออบีหรือ baby bead หรือ water
อ่า baby water bead
หรือ jumbo bead
นี่ครับพอพอพอให้ไดโนเสาร์มากิน
หรือเอานี้
ลูก Jumbo Bead แล้ว อันนี้ Jumbo Bead แต่พอคิดว่า
ไหนลองบีบสิถ้าบีบแล้วมันจะเป็นยังไงอะใครก็ได้คนหนึ่งมาช่วยหน่อย
อันอันอันนี้เขาไม่ไม่ต้องบีบแล้วครับ
อ่าอาเจเบลเจเบลบีบอ่ะ
มันก็จะมีน้ำเห็นข้างในมันคือ
อ๋อ
ที่มันแช่น้ำนี่คือมันอมน้ำมันก็เลยลูกใหญ่ขึ้น
อืมออกมาอย่างนี้เลยเนาะอ๋อโอเค
นี่
พอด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 
เดี๋ยวต้องเอาไปทิ้งนะคะอ่า แต่ห้ามห้ามเอาห้ามเอาเข้าอะไรนะคะ Pauline
เก้าบาท
ห้ามเอาเข้าปากโนโน่นะคะ
มามาครับอัน
บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเนาะ
อันอันอันนี้พอพอจะให้ไดโนเสาร์มากินเลยอืมอืม
ไหนมันจิ้มเข้าไปเหรอ
ใช่ครับ มันจิ้มแล้วมันแตกเลย
เฮ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
มันเป็นเซลล์สืบพันธุ์ชอบอันนี้มากเลยนะครับว่า
เจ้าบันนี้จับจับ
ไหนมามาขอดูหนะ
อาบออ้าวแตกเลย
รีวิวอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะไปเล่นกันแล้วนะ
เยอะมากเลยครับ
โอ้โห
ว้าว
สะใจมากเลยอ่ะ
ถ้าเล็กๆนะคะ
โอ้
บีบนะคะ
นี่
มันก็จะแตกเหมือนกัน
ออกหมด
อ๋อแต่โอ
แต่ว่า
เลย
เค
มันเม็ดเล็กกว่าแค่นั้น
เอาไปทิ้งนะ รีบเอาไปทิ้งเลย นี่อันนี้จัมโบ้
Jumbo Bead นะครับ อันนี้คือ Baby Bead แล้วก็ Jumbo Bead นะครับ วันนี้เราขอตัวไปเล่น
เรา ลาไปก่อนนะ คะ
Jumbo Bead นะครับ หรือว่าลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด
คลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์ผลิตไลค์ยัง
อ่ะ Pauline Pauline
อย่าลืมกดไลค์
อะไร
กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
bye bye
หกโมง
ไปนะ
พอเสิร์ฟไปพอเสิร์ฟ